สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงาน พัฒนาสื่อการเรียน เรื่องนำเสนอโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาของเรา ก่อตั้งเมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยใช้ชื่อโรงเรียนเมืองชัยภูมิเป็นนามเดิม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่เจ็ด ถนนชัยภูมินครสวรรค์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาของเรา มีจำนวนนักเรียน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คน และยังมีห้องเรียนอีก ห้าสิบสอง ห้องค่ะ หลักสูตรที่เปิดสอน มัธยมต้น แผนการเรียนทั่วไป และมัธยมปลาย แผนการเรียนวิทย์คณิต และแผนการเรียนศิลป์ภาษาค่ะ โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาของเรา มีอาคารและสถานที่อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
อาคารอินทนิลหรืออาคารหนึ่ง อาคารสอง อาคารสาม
อาคารสี่
โรงอาหารใหม่
หอประชุมหนึ่งร้อยแปดสิบหกปี
สระว่ายน้ำ
สนามหญ้าเทียม
ลานหลวงพ่อทันใจ
สนามมวย
ห้องสมุด
ห้องน้ำหน้าอาคารช
สุดท้ายคืออาคารช หรืออาคารคหกรรม และนอกจากนี้เรามาฟังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนกันเลยค่ะ โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา ส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้ คู่ความดี มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ก้าวหน้าเทคโนโลยี ปรัชญาโรงเรียน รักเรียน เพียรสร้างจริยธรรม นำลูกเขียวขาวสู่ความก้าวหน้า อัตลักษณ์ จิตสาธารณะ เอกลักษณ์ รู้เท่าทันเทคโนโลยี ค่ะ และสุดท้ายนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ